ต้องบอกว่าภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันเป็นคำกว้างๆครับว่ามีความผิดปกติของความจำหรือการทำงานของสมองในบางส่วนนะครับอัลไซเมอร์คือหนึ่งในโรคสมองเสื่อม แต่ว่าอัลไซเมอร์จะถูกพูดถึงเยอะเพราะอะไรครับเพราะว่าอัลไซเมอร์เป็นภาวะสมองเสื่อมที่อาการเนี่ยถ้าเป็นรุนแรงแล้วเนี่ยมันกระทบหลายๆอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นชื่อที่ติดหูเรานะครับแต่ว่าเวลาพูดถึงภาวะสมองเสื่อมเนี่ยไม่ได้มีแค่อัลไซเมอร์นะครับ ภาวะสมองเสื่อมอาจจะเกิดจากเรื่องอื่นได้อย่างเช่นมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดครับหลอดเลือดไม่ดีเนี่ยแล้วหลอดเลือดตีบในสมองเนี่ย ถ้ามันไปอยู่ใน area ที่ส่งผลต่อความจำก็จะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้เช่นกัน นั้นเวลาเราพูดถึงสมองเสื่อมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคือเราพูดภาพกว้างๆนะครับเราไม่ได้ระบุเจาะจงเฉพาะถึงเรื่องอัลไซเมอร์เท่านั้น ต้องบอกว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าอัลไซเมอร์ไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียวเกิดจากการใช้ชีวิตด้วยในปัจจุบันที่คนมีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวมากขึ้นแต่กลับการใช้ชีวิตไม่ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยสะสมมาเมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นตามลำดับครับและเมื่อมีโรคเหล่านี้ความเสื่อมของสมองก็เกิดขึ้น ภาวะอัลไซเมอร์ถ้าคิดง่ายๆนะครับเหมือนภาวะที่สมอง ซ่อมแซมตัวเองได้ไม่ดีจากการที่มันมีปัญหาอะไรต่างๆ สารพิษก็ตามหรือโปรตีนที่มันผิดปกติก็ตามคั่งค้างอยู่ในสมอง นั้นเวลาถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นโดยเฉพาะเกิน60ขึ้นไปเนี่ยโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมรวมไปถึงอัลไซเมอร์ก็มากขึ้นตามลำดับที่เหลือจะเป็นปัจจัยเรื่องของการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยครับแล้วก็แน่นอนสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเรื่องของกรรมพันธุ์ครับถ้าใครมีกรรมพันธุ์โรคอัลไซเมอร์โดยเฉพาะคนในครอบครัวเป็นโรคอัลไซเมอร์ตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น นะฮะอายุน้อยๆจะเป็นช่วงวัยแบบสักประมาณ 40-50 นะครับปกติอัลไซเมอร์ถ้าเราเป็นในภาวะปกติเนี่ยก็คืออายุเยอะๆนะครับอายุ 70-80 แล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของอัลไซเมอร์ได้แต่อัลไซเมอร์ที่เกิดขึ้นเร็วคือเกิดตอนอายุน้อยกว่า 50 ลงไปนะครับ อัลไซเมอร์ที่เกิดในอายุน้อยๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ซะเยอะนะครับแต่ว่าต้องบอกงี้ครับว่าเป็นอัลไซเมอร์จากกรรมพันธุ์เนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณแค่ไม่เกิน 5% เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นจากสาเหตุอื่นรวมๆกันซะมากกว่า